มีคะเปิดประตูให้หนูหน่อย มี เปิดประตูให้หนูหน่อยหนูปวดฉี่มากๆเลยอ่ะ มี เปิดประตูให้หนูเดี๋ยวนี้นะหนูทนไม่ไหวแล้วอ่ะหนูปวดฉี่อ่ะ
โอ้ยฉี่เองเลย
มี มันเดี๋ยวมันฉี่ในห้องอ่ะมันก็เหม็นดิเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
เปิดประตูเอง
ให้เปิดประตูเองได้ยังไงอ่ะหนูทำลายกลอนพังไปแล้วอะมีเนี่ยมันจะไหลแล้วอ่ะมันจะไหลแล้วอ่ะเร็วนะมีเดี๋ยวหนูไม่ไหวหนูฉี่ราดตรงนี้นะ เพิ่งกินข้าวไปด้วยอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ขี้อีกอ่ะ
ทำได้
เปิดให้หนูหน่อยนะมี มันเกร็งไปหมดทั้งตัวแล้วอะมี
นิ่งๆเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช
เพราะอะไรคะ
่ เพราะหนูทำกลอนพังอ่ะ หนูทำประตูเป็นรูโหว่เลยอ่ะ มันก็เลยเปิดเองไม่ได้อ่ะมี
ใช่ไงเพราะหนูทำพังไง แล้วถ้ามีเอามาซื้อใส่ใหม่แล้วหนูจะทำพังอีกไหมคะ